พี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่แยกศรีอุดมครับพี่น้องครับ จะมองเห็นถนนศรีนครินทร์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห และก็จะมองเห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่มุ่งหน้าไปทางสวนหลวง ร.9 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะเห็นถึงความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ นี่คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นถนนศรีนครินทร์นะฮะ แล้วก็สิมีอุโมงค์เด้พี่น้องเอ๋ย ว้าว ตรงถนนศรีนครินทร์ที่ตัดกับถนนเฉลิมพระเกียรติพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ที่มุ่งหน้าไปสวนหลวง ร.9 ไปทางนี้ได้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ไปเชื่อมต่อกับพัฒนาการเนาะพี่น้องเนาะ ไปเชื่อมต่อกับถนนลาดกระบัง ไปเชื่อมต่อกับถนนกิ่งแก้วได้เด้อพี่น้อง ไปทางนี้นะฮะ บ่าวโบ้เองเห็นความตื่นตาตื่นใจแล้วอยากถ่ายคลิปวิดีโอฝากต้อนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความเจริญของประเทศไทยอีกหนึ่งสถานที่ เอา เดี๋ยวบ่าวโบ้จะลงไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างให้พี่น้องเบิ่งสักก่อนนะ สักก่อนนะ ว้าว ก่อนจะลงไปด้านล่างเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้สักก่อนพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ฝั่งที่เป็นถนนบางนาตราดเนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล่นมาจากสถานีสายสีเอี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยเนี่ย นี่คือประเทศไทยเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นถนนศรีนครินทร์นะฮะ มุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการ จะผ่านถนนบางนาตราด ถนนหมายเลข 34 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนั่นเอง โอ้โห อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ย สายสีเหลือง เพิ่นบอกว่าเป็นสาย MRT เนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าของบ่าวโบ้จะเห็นเนี่ย ด้านล่างพี่น้องเอ๋ย ด้านล่างจะเห็นถนนและก็รถที่แล่นกันหลายหลายพี่น้องเอ๋ยนะ นี่แหละคือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ถนนประเทศไทย รถหลายหลาย เบิ่งยามใดกะบ่เบื่อ เบิ่งยามใดกะครึกครื้นตลอดเวลาเนี่ย เอ้า มองไปข้างหน้าจะเห็นรถไฟที่จอดอยู่พี่น้องเอ๋ยนะ แล่นมาแล้วเบิ่งคือจั่งแล่นถอยหลังไป โอ้ เป็นรถที่แล่นออกจากสถานีพี่น้องเอ๋ยนะ เอา บ่าวโบ้จะย่างลงไปข้างล่างสักหน่อยก่อนนะซั่น ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าย่างออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ จะมุ่งหน้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศของถนนและความตื่นเต้น ความตื่นตา ความตื่นใจ ความอลังการเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สกายวอล์กที่ทอดยาวเชื่อมต่อไปจากถนนเนี่ยขึ้นสู่ด้านบนพี่น้องเอ๋ย สะอาดสวยงาม โอ้โห สะอาดปลอดภัยพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนเมืองไทยเห็นแล้วกะบ่เบื่อเห็นแล้วกะบ่นาย เบิ่งทางยางที่พี่น้องเอ๋ยนะฮะมามุมนี้จะมองเห็นสี่แยกพี่น้องเอ๋ยนะสี่แยกศรีอุดมนะฮะหลายๆท่านอาจจะเคยผ่านหลายๆท่านอาจจะเคยมาเนาะพี่น้องนะจุดนี้เพิ่นบอกว่าแต่ก่อนเป็นป่าเด้พี่น้องเอ๋ยนะบ่น่าเชื่อว่าจะ มีความเจริญขนาดนี้ว่าสั่นนะฮะบางท่านบอกว่ามาจุดนี้มาเท่านี้อาจจะหลงก็เป็นได้ย้อนไป30ปี20ปีบ่เป็นแบบนี้เด้เพิ่นว่าโอ้โห มองไปด้านหน้าเจนถนนพี่น้องเอ๋ยด้านล่างก็เป็นถนนเนี่ย ใต้พื้นดินก็เป็นอุโมงค์เนี่ย1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห เบิ่งเอาเด้อประเทศไทยถนน4ชั้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อ่อนซ่อนอีดีอ่อนซ่อนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จากฝั่งนี้จากจุดนี้ผ่านไกลเจนอุโมงค์สองฝากฝั่งถนนสี่เลนเด้อพี่น้องเนาะ ด้านล่างนะฮะเป็นอุโมงค์ที่สวนกันไปมานะฮะถนนทั้งหมดรวมแล้ว3 5 9เลนพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งเอาเด้อ9เลนเนาะอ่อนซ่อนบ่อ่อนซ่อนบ่ บ่าวโบเห็นแล้วยังอ่อนซ่อนเด้พี่น้องนะฮะ บ่าวโบเองจะเก็บภาพบรรยากาศของ จุดนี้นะฮะของแยกนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมเด้อพี่น้องเด้อนะฮะก่อน หน้าที่เคยมากับหลายเดือนแต่บ่าวโบเองก็ได้นะฮะ จากจุดนี้ผ่านไกลพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะเห็นถึงโอ้โห รถไฟแล่นมาพอดีพี่น้องนะฮะ ตื่นเต้นอีดีได้เห็นแบบไกลๆได้เห็นแบบใกล้ชิด เดี๋ยวบาโบจะมุ่งหน้าไปอีกหนึ่งด้านเนาะพี่น้องเนาะจะไปเก็บภาพบรรยากาศหลายๆจุดไหนพี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมเนี่ยว่าประเทศไทยเพิ่นจะเริ่มขนาดไหนนี่คือชานเมืองของกรุงเทพมหานครเด้อพี่น้องเด้อนะเขตพื้นที่นี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการอาจจะเป็นเขตพื้นที่ที่ติดต่อกับกรุงเทพมหานครนะฮะจุดนี้เพิ่นยังบ่ทันมีการเก็บสายไฟ จากมุมนี้เบิ่งแล้วก็ตื่นเต้นใจเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ ที่บาวโบเกินไปก่อนหน้าเนี่ยครับด้านหน้าของบาวโบจะตรงไปทางเวลาพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะเชื่อมต่อไปพัฒนาการจะไปกิ่งแก้วจะไปทาง ลาดกระบังได้อาจจะเชื่อมต่อไปสนามบินสุวรรณภูมิได้เด้อพี่น้องเด้อถนนเส้นนี้นะฮะ มามุมนี้พี่น้องมามุมนี้เนี่ย มุมนี้จะเป็นมุมที่ย่างขึ้นไปเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟสายสีเหลืองนะฮะ สถานี ศรีอุดม มีสิ่งหนึ่งที่บาบูอยากให้พี่น้องได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ นั่นก็คืออุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศของอุโมงค์นะฮะ อุโมงค์แยกศรีอุดมเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางลอดใต้ทางแยกศรีอุดม มุมนี้ยังชัดเจนเลยทุกท่านนะครับ เห็นแล้วฟังแล้วก็ตื่นเต้นหัวใจได้พี่น้องเอ๋ยนะเห็นรถแล่นไปแล่นมานะฮะนี่คือ แนวคิดนะของคนไทยที่สร้างเนาะพี่น้องเนาะสร้าง ทางแยกนะฮะสำหรับรถที่ตรงไปไม่ต้องติดไฟแดงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่งบอกให้ถึงกับความฉลาดเนี่ยความฉลาดและก็แนวคิดในการพัฒนาเนี่ยของหน่วยงานว่าจะเป็น ระดับประเทศเนี่ยและก็หน่วยงานระดับเขตเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว จากจุดนี้นะฮะจะมองเห็นความตื่นเต้นใจพี่น้องเอ้ยความรู้สึกที่บอกเลยว่าเบิกบานหัวใจที่ได้มองเห็นที่ได้สัมผัสเนี่ย นี่คือประเทศไทยนะฮะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่าต่อว่าบ่าวโบ้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบ้เห็นอีหยังก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย โอ้โห มุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นถนนด้านล่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบเองก็ถือว่าจะย่างไปตรงหอดแยกเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนั่นเอง จากด้านบนลงมาด้านล่างก็จะเป็นความตื่นเต้นอีกรูปแบบหนึ่งพี่น้องนะฮะจะมองเห็นมุมที่อาจจะบ่สูงอาจจะบ่กว้างไกลแต่ก็จะเป็นบรรยากาศอีก แบบหนึ่ง จากจุดนั้นที่บาวโบขึ้นไปยืนเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นสะพานลอยนะฮะ ที่เชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้านะฮะสายสีอุดมเนาะพี่น้องเนาะสายสีเหลืองนั่นเอง จากจุดนี้นะฮะเป็นทางม้าลายพี่น้องเอ๋ยจะมีไฟแดง นะครับไฟแดงที่ ให้คนสำหรับข้ามถนนนะครับ เราก็จะมองเห็นทางสโลปนะฮะให้คนขึ้นนะฮะ ให้คนขึ้นเดิน ขึ้นย่างนั่นเอง แต่สิ่งที่เราสังเกตเนาะพี่น้องเราจะเห็น เขตสีเหลืองๆพี่น้องเอ้ยเป็นตุ่มๆน่าจะเป็นสำหรับผู้พิการทางสายตาหรือว่าวีลแชร์ที่จะข้ามถนนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือการใส่ใจของผู้ที่ออกแบบเนี่ย ให้เห็นถึงความปลอดภัยที่ ผู้ชมใช้ถนนเนาะพี่น้องเนาะ เอา 41 นาทีเดี๋ยวบ่าวโบ้จะข้ามไปเด้อตอนไฟเขียว จากมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะจะเห็นนะฮะอุโมงค์นะครับอุโมงค์รถที่วิ่งลอดมาทางบางกะปิเนาะพี่น้องเนาะ ทางลาดพร้าว จะมีเสาค้ำกลางไว้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เพื่อกันทรุดบ่เนาะหรือเพื่อกันอีหยัง จากถนนตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าย่างบนริมฟุตบาทเนาะพี่น้องเนาะสังเกตแล้วก็แปลกใจนะฮะจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ สำหรับรถจักรยานบ่เนาะหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เพราะว่าจะมีอยู่ตรงจุดสโลปขึ้นฟุตบาทเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้เดาว่าจะเป็นจุดน่าจะเป็นวีลแชร์เนาะพี่น้องหรือว่าจักรยานเนาะนี่ มีจุดจอดจักรยานพร้อมเนี่ย ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าจะมุ่งหน้าไปทาง สวนหลวงเนี่ยฮะสวนหลวง ร.9แล้วก็อ่อนนุชเนาะพี่น้องเนาะไปถนนสุขุมวิทนะครับ เกิดความสงสัยพี่น้องเอ๋ยนะฮะจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะตามจุดสโลปนะฮะ ตรงฟุตบาทเพิ่นจะมีจุดที่ ให้สำหรับจักรยานขึ้นบ่เนาะหรือว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่าผู้พิการเนาะพี่น้องเนาะ จากป้ายบอกทางนะฮะถนนสุขุมวิทนะครับสวนหลวง ร.9นะครับอ่อนนุชตรงไปขึ้นสะพานพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่ว่าสิเป็นกรุงเทพนะฮะบ่ว่าสิเป็นชานเมืองพี่น้องเอ๋ยนะฮะความสะอาดนะฮะบ่าวโบ้เองก็ถือว่าอยากนำเสนอให้โลกได้เห็นกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะย่างขึ้นไปบนสะพานลอยข้ามถนนพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือความเอาใจใส่พี่น้องเอ๋ยนะ ของนะฮะผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะมี เส้นแบ่งพี่น้องขนาดทางย่างเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะยังมีเส้นแบ่ง เหมือนย่างไปฝั่งขวาเนาะพี่น้องเนาะลงฝั่งซ้าย โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนี่ยความเอาใจใส่ของคนไทย มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ทุกท่านนะฮะ มองไปจะเห็นนะฮะ เห็นความเจริญกันแล้วกัน บ่าวโบ้ว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจะเห็นต้นไม้สีเขียวนะฮะ เขตพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว ถนนหลายปานใด รถก็ยังหนาแน่นคือเก่าพี่น้องเอ๋ย สังเกตได้ว่านะ เข้ามาในพื้นที่ของกรุงเทพจะเห็นพื้นที่สีเขียวเกาะกลางถนน พี่น้องครับ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าเอาหมวกมาคลุมหัวเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อมาคลุมหัวแทนหมวก เพราะว่าอากาศฮ้อนแฮงนะฮะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กันละกัน ท่านใดที่มักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นำเด้อนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง เบิ่งความเจริญของประเทศไทย นี่คือถนนศรีนครินทร์ ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย สำบายดี สวัสดีครับ